สวัสดีค่ะ ไผ่ที่หลายท่านให้ความสนใจนะคะ ตัวนี้เป็นไผ่ที่ปลูกเพื่อใช้ลำโดยตรงค่ะ ประโยชน์สารพัดเลยนะคะ ประโยชน์หลากหลายมากสำหรับไผ่สร้างไพรใหญ่ ช่วงนี้ก็มีพี่ๆจากหลายพื้นที่นะคะ แล้วติดต่อเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ของทางสวนเข้ามา แล้วทางสวนก็ทยอยจัดส่งให้เรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเริ่มต้นเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะคะ หลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกมาค่อนข้างชุก ปลูกไผ่ในช่วงนี้ถือว่าดีค่ะ ช่วยในเรื่องของระบบน้ำนะคะสำหรับท่านใดที่พื้นที่ค่อนข้างที่จะห่างไกลจากแหล่งน้ำค่ะ ปลูกไผ่ปลูกต้นไม้ในช่วงนี้ถือว่าดีเลยค่ะ ต้นพันธุ์ติดง่ายนะคะ และก็ลดการยุบตายของต้นพันธุ์ได้ ไผ่สร้างไพรใหญ่ชุดนี้ค่ะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่สภ.ค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ถือว่าเป็นไผ่ที่มีความต้องการทางตลาดสูงก็ว่าได้นะคะสำหรับไผ่สร้างไพรใหญ่ ท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่สร้างไพรใหญ่หรือว่าไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ทักมาพูดคุยสอบถามกับทางสวนได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ 091 ค่ะ 0515839 ติดตามคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ